รู้ไหมว่าแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดที่มีสาขาเยอะที่สุดในจีนคือใคร ไม่ใช่ เค เอฟ ซี หรือ McDonald's แต่เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Wallace แบรนด์นี้มีสาขามากกว่า สองหมื่น แห่งครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเยอะกว่า เค เอฟ ซี และ McDonald's ในจีนรวมกันเสียอีก และที่สำคัญตอนนี้เขาบุกมาถึงประเทศไทยแล้วเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เรื่องราวนี้จะเป็นยังไง The Wrap Up จะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปปี สองพัน พี่น้องหัวหวยหยูและหัวหวยชิง เริ่มต้นด้วยเงินทุนเพียง แปดหมื่น หยวน หรือประมาณ สี่แสน บาท เปิดร้านที่เมืองฝูโจว ตอนแรกพวกเขาทำอะไร คำตอบคือเลียนแบบ เค เอฟ ซี ทุกอย่างครับ ทั้งเมนู การแต่งร้าน แต่ปรากฏว่าเจ๊งครับ สู้แบรนด์ระดับโลกไม่ได้ จุดเปลี่ยนสำคัญคือการปรับกลยุทธ์แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ราคา ถ้าแบรนด์ดังขายแพง เราขายถูกกว่าครึ่ง Product เขาเน้นขายไก่ทอดทั้งตัว ไม่แบ่งชิ้นเล็กชิ้นน้อย ให้ความรู้สึกคุ้มค่าแบบตะวันออก location ไม่เข้าห้างหรู แต่เน้นแหล่งชุมชน ตรอกซอกซอย และหน้ามหาลัย เพื่อคุ้มค่าเช่าให้ต่ำที่สุด ตัดภาพมาที่ไทยครับ เมื่อมกราคม สองพันยี่สิบห้า wallace เข้าไทยอย่างเป็นทางการ ภายใต้การบริหารของบริษัท ซี เอฟ จี and เจ อี ที ไอ Thailand จำกัด กลยุทธ์ที่ใช้ยังคงความเก่าเหมือนเดิมครับ ไม่เน้นห้าง คุณจะเห็น wallace ตามแหล่งชุมชน มหาลัย หรือที่พักอาศัย เพราะเขาต้องการให้คนกินได้บ่อยเหมือนอาหารตามสั่ง ความคุ้มค่า เน้นราคาที่เข้าถึงง่ายกว่าแบรนด์ตะวันตก และไก่ทอดทั้งตัวที่เป็น signature เพื่อสร้างความแตกต่างในตลาดไก่ทอดไทยที่แข่งกันดุเดือด ทำไม wallace ถึงโตได้ขนาดนี้ หนึ่ง กลยุทธ์ป่าล้อมเมืองของเหมาเจ๋อตง wallace ไม่ได้แข่งที่ความอร่อยที่สุด แต่แข่งที่ความใกล้ชิดที่สุดในราคาที่ไม่ต้องคิดเยอะ การมี สองหมื่น สาขาทำให้ wallace เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เหมือนร้านสะดวกซื้อมากกว่าร้านอาหาร สอง จิตวิทยาไก่ทั้งตัว ในเชิงจิตวิทยาการได้รับไก่ทั้งตัวให้ความรู้สึกของความคุ้มค่ามากกว่าการได้รับไก่เป็นชิ้นๆ แม้ปริมาณเนื้อจะเท่ากัน แต่มูลค่าทางใจของการได้กินทั้งตัวมันสูงกว่ามาก การมาของ wallace ในไทยคือสัญญาณเตือนแบรนด์ฟาสต์ฟู้ดเจ้าเดิมว่า ความพรีเมียมอาจกินไม่ได้นานเท่าความคุ้มค่าในยุคที่ข้าวยากหมากแพง คุณล่ะครับ ลองทาน wallace หรือยัง คิดว่าไก่ทอดทั้งตัวจะสู้ไก่ทอดชิ้นๆแบบเดิมได้ไหมครับ คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับ